กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อหยึงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ คุณพ่อหยึงกับฝันเห็นปู่พญานาค คืนวันศีลใหญ่ค่ะท่านผู้ชม ปู่พญานาคมาเกี่ยวโตคุณพ่อหยึง เกี่ยวหมดโตค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ฮ้องบอกเลขคุณพ่อหยึง เป็นเลขสามโตกับสองโตค่ะ จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะไปรับชมกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบสวัสดีครับคุณพ่อหยึงสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อหยึงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาตัวท่านผู้ชมเสือลายรอคือเก่าครับพุ่นน่ะ โอ้ยเสียบในจริงๆเลยครับท่านผู้ชมพุ่นน่ะ ว่าธรรมดาได้นี่ครับพุ่นน่ะเหลี่ยมสม วันข้าราชการได้ครับนี่ <laughs> ว่าเป็นคู่พุ่นได้ครับท่านผู้ชมเนาะว่าเป็นคู่เกษียณพุ่นได้นี่ พุ่นน่ะ ต้องผมกับกูเพิ่นเวินได้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะแต่เสียอย่างเดียวครับ เอฟ ซี เนาะโอ้ย หลุดเนาหันเนาะปู่พญานาคมาหา
รถ แม่น
มาบอกสี่หาเลยเนาะพ่อหญิงเนาะ
สี่ห้า
สี่หาเลขสามตัวนี่ก็หลุด
รถ
แต่มันออกสี่หกเนาะ
ออกสี่หก
ขึ้นแต้มลงแต้มครับ ผิดพลาดผิดพลาด ครับผมคุณพ่อเว้าสู่
แม่น
เอฟ ซี ฟังนะครับเป็นแนวไหนก็ครับ เป็นมาหาอีกหรือบ่ครับ
พญานาคมาเกี่ยว
มาเกี่ยวใส่ครับบาดนี้
เกี่ยวโตเกี่ยวขานี่ล่ะ
ลัดตูลัดขาเลย
แม่นเพิ่นบ่ให้ไผมาวนอีกแล้วเพิ่นว่า
บ่ให้ไผมาวนครับ
พวกผีๆต่างๆน่ะบ่ให้เขามา
พวกผีปอบผีกระสือผีกระหัง
แม่นเพิ่นบ่ให้เขามาใกล้เลยบัดนี้
จะบ่ให้เขามาใกล้มาซูนเลย
มามามาโซนเลยเพิ่นสิ ให้เลขเด็ดเพิ่นว่างอนนี่เพิ่นว่า
ให้เลขเด็ด
แม่น
ครับ เพิ่นมาบอกเลขอีกบ่ครับนี่
มาบอกเลขนำมาละ
เป็นหยังคือสิบ่ให้พวกผีพวกนั้นเข้ามาล่ะครับ
เพิ่นมามายามใดมันมาบอกเลขมันสับสนมันบ่ถูกเพิ่นว่า
อืมมาเฮ็ดให้เลขเคลื่อนเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
ครับผม วันผีกระหังบินโดดซับเฮือนเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
บอกเลขก็บ่ถูกจ้อย
บ่ถูก
โอ้ยเสียดายหลายครับ แต่ผีอันพอผีกระสือนี่บ่แม่นเลย
นี่นะ บ่บ่
สู่ปู่พญานาคบ่ได้เนาะพ่อหญิงเนาะ
แม่นแม่น
ครับ มันเป็นแนวไหนครับตัวสีใดครับปู่พญานาคนี่ครับ
สีเขียว
สีเขียว
แม่น มันก็มีสีแดงสับนำอยู่ดอกสีเขียวสีแดงนะ
สีเขียวสีแดงเนาะครับเนาะ
แม่น แบบแบบแบบรูปเพิ่นนั่นละ
แบบรูปปั้นเลย
แม่น
มีหอนมีหยังอยู่บ่ล่ะครับ
มีมีมีหมด
อืมครับผม เป็นผู้ที่มีเส้นเป็น ผู้ที่ฝันเห็นแต่ผีครับเพราะหน้าผีคือว่าล่ะเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ ตัวไหนครับเพิ่นมาบอกเลยบ่ครับเพิ่นเขียนให้บ่หรือจังได
เพิ่นมาบอกกับปากเพิ่นเลยนะ
ห้องบอกเลย
แม่น
ครับถูก ตัวไหนครับบอก เอฟ ซี นะครับ
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
แม่นกับหกสองนะ
เจ็ดห้าแปดกับหกสอง
แม่น
ครับ
มันก็บอกกันสั้นนะ
เลข อืมครับผม เจ็ดห้าแปดกับหกสอง
แม่น
ครับ
ถ้าสิบุญสิล่างมันอยู่หกสอง
ครับ
อืมแล้วนี่มันก็ออกหนึ่งสองเนาะ
ครับ
มันก็พลาดไปคือว่า
ครับ แต่อันสี่ห้าสี่ห้านี่ที่ไม่มาขึ้นสี่หกนี่ที่เนาะพ่อหญิงเนาะ
อืม แม่นแม่น
เอฟ ซี คาลอยเบิดล่ะครับ
สี่ สี่ห้าสี่เจ็ดมันก็
อืม
ขึ้นไปนะก็
งวดนี้ห้ามพลาดเนาะครับเนาะพ่อหญิงเนาะ
แม่น
ปู่พญานาคเพิ่นว่าเข้าฝันมื้อใดครับเนี่ยคุณพ่อ
มันขึ้นวันศีลวันพระผ่านมา
วันพระวันศีลเลย
แม่น
ครับ อืมนี่นะครับเจ้าพ่อผี
เมื่อวานนี่ละวันศีลวันใหญ่
เมื่อวานนี่บ่ครับ
แม่นวันพระใหญ่เมื่อวาน
อืมครับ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 เนาะครับเนาะ
อืม
เอาเอาไปซื้อลอตเตอรี่ครับพ่อหญิงลองเบิ่งครับเลขสามตัวหางเดียวสองตัวล่างเด็ดๆหางเดียวครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพ่อหญิงเนาะ
แม่น
ผีลูกชายมาหาบ่ครับ
บ่มา
ผีอ้ายกะมิด
มิตรจิรี
อืมครับผมครับ
บ่มา
โอ้มาโอ้ยเสียงอันแทรกซ้อนเข้ามาเพิ่นเบิ่งมวยบ่ข้างๆบ้าน
แม่น แม่นเบิ่งมวยดิ
เสียงเพิ่นเบิ่งมวยเนาะ
แม่น
ครับเสียงแทรกซ้อนเข้ามาก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ได้หลายครับ นี่ล่ะเอาอันครับผมอันคุณพ่อหัวหน้าผีอันทักทาย
ครับ
เอฟ ซี นะครับเพิ่นคิดฮอดได้ครับนี่
อ่าคือฮอดอยู่อย่าให้ถือเลขงวดนี้ล่ะ
ครับ
อ่าจังได๋ก็บ่พลาดดอกงวดนี้
บ่พลาดเนาะ
แม่น
ปู่เพิ่นมั่นใจบ่ครับ
มั่นใจอยู่เพิ่นว่า
อืม ตัวใดแน่ๆครับตัวใดแน่ๆ
เจ็ดห้าแปดนี่ละ
เจ็ดห้าแปด
แม่น
สองตัวล่ะครับ
หกสอง
หกสองครับ เอฟ ซี พุ่นน่ะ โอ้เสือลายตัวนี้เสียบในกับกูไปอีกแบบเนาะครับ เอฟ ซี เนาะพุ่นน่ะ โอ้แน่นอนแน่นอนครับ เนี่ยแนวคนโสดตัวครับพอยังเป็นคนโสดครับ ทรงผมพุ่นน่ะอ้าถูกว่ามันพระเอกหนังตัวนี้ครับ บ่ธรรมดาเนาะพอยังเนาะ ครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณพ่อยังหัวหน้าผีครับ
ถ้าบ่มีหยังละขอให้ อยู่ดีมีแรงสุขสุขคน
สาธุสาธุครับ เอฟ ซี เนาะขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านหรือสามสิบล้านครับพ่อหญิงของเฮาครับท่านผู้ชม
แม่น
ครับผมปู่พญานาคมาบอกจะๆล่ะครับสามตัวเดี๋ยวเบาแอมมาตรงกับทีมงานสีจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับกับขอบพระคุณครับคุณพ่อหญิงสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อยังขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อหญิงค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นปู่พญานาคมาเกี่ยวโตค่ะท่านผู้ชม บอกเลขหกสองแล้วก็เจ็ดห้าแปดหกสองเจ็ดห้าแปด เลขหกกับเลขเก้ามันโตเดียวกันค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมปินหัวกันไว้นำแน่เนาะหกสองหรือเก้าสองเจ็ดห้าแปดก็ตัดหน้าตัดหลังเลขค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อหญิงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกัสิล่าท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงๆรวยๆค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกับเบาแอมลอทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ